สวัสดีค่ะ
นี่คืออะไรไลฟ์เหรอ
ไลฟ์
โอ้โห ไม่ดึกไปเนาะ
คุยกับทุกคนว่า เฮ้ย นี่ก็ตี 3:30แล้วเราก็ยังมีความตั้งใจและความ
เขาแพนกล้องมาหากูเมื่อไหร่
ขมักเขม้น
กูตบ
ใน
กูเลิกคบ
การทำตรงนี้อยู่
ตอนเนี้ยฟ้าใส่กล้องหลังอยู่เนี่ย
ใช่ใช้กล้องหลังอยู่
ซึ่งกำลังเห็นแบบสิวอยู่นะ
เกลียดเกลียดผ้าสีชมพูลายแบบ
หนาวว่าหนูไม่ได้มีเจตนาในการเหม็นนะคะ หนูไม่ใช่แม่มด เราห้ามมาล่าหนูกัน แต่ว่าหนูก็ คนดู16คนแล้ว19คนแล้ว
ไม่นอนเหรอเขา
โอ้โหเน็ตไอดอล
20แล้วขอบคุณทุกคนที่ยังไม่หลับไม่นอนกันนะคะ
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ
กูไม่กล้าไปตรงนั้นเลย
โรมี่เมอร์ฟี่ดูอยู่จ้า
ไม่กูจะหันหลังอย่างนี้ให้ได้
ใช่
Hi โรมี่โรมี่ใช่
อ๋อโรมี่สวัสดี
ชอบน้องค่ะขอบคุณมากครับ
อ๋อมีเรื่องจะเมา
ทุกคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อน
นี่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  ดูนั่นฝั่งนู้นแม่จินก็มากับพวกเราด้วย นี่คือกองริบบิ้นที่ตัดเสร็จแล้วและรอการ ติด เครื่องประดับรวมไปถึงเข็มกลัดต่างๆนะคะ
ที่ฟาโรห์ทำให้เป็น
นี่โชว์โอซังกุงซะหน่อย
แล้วก็ตัดภาพไป อันนี้อย่าหันมาจิ๊บอย่าหันมา เพราะว่าจิ๊บเป็นเพื่อนฟาล้างเขาล้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็คนนี้เขาจะอยู่ฝ่ายของในห้องเครื่องเขาก็จะเป็นคนที่
ความดันของวังหิน
ทำให้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่มีการติดนะคะ ติดอันนี้สอดเข้าไปด้านหลัง เขาจะเป็นคนที่มาเป็นรูปเป็นโบนะคะ
อยากเห็นชม
ส่วนคนนู้นเจมส์ตอนนี้เขาบีบสิวตัวเองอยู่ แล้วก็เขาเป็นเจ้าของห้องที่เอื้อเฟื้อ ทุกอย่างพร้อมทั้งปลากระพ
สถานที่ขอบคุณเอื้อเฟื้อสถานที่โดย
งราดซอสปลากระพงสามรส
ซอสพริก
ถึง2อันด้วยกัน ฝั่งนู้นนะคะเป็นบิลก็ ทำทุกฝ่ายเลย แต่ว่าตอนนี้ก็แยกไปทำการบ้านตัวเองด้วย เพราะว่าเรียนปริญญาโทอยู่ ซึ่ง
โอ้ไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ
จะโดนไล่ออกจากมหาลัยแล้วนะคะ ข้างๆก็จะเป็นตัวของออนนี่ นะคะมาจากคนนั้นเขามาจากเกาหลีเลย
อันนี้
เขาก็จริงๆที่จะมาช่วยพวกเราด้วย เขาเป็นแฟนคลับฟ้าจากที่เกาหลีเขาก็มาดู ที่นี่
โอ้โห
โอ้โห
แบบว่า
นี่
เดี๋ยวเป็นคนดัง
เป็นเต้เต้เหรอที่มีแฟนคลับที่เกาหลี
และมาดูคนที่เป็นซังกุงสูงสุด คือเป็นคนที่งานด้านฝีมือการ เย็บปักถักร้อย
จริง
ต้องแก้ด้วยเมื่อกี้พูดคำว่าเย็บไป
เย็บ เย็บ
เย็ด
เย็บค่ะเย็บ
เย็บปักถักร้อยดีมาก
เย็ดนี่ยังไม่มีอ่ะ
นั่นก็คือ
ขายของว่ะขายของว่ะไทยอินตลอด
คนนี้เลย พี่มาร์ทเป็นคนที่สอนวิธีการทุกคนฟ้าจะบอกว่าฟ้าเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยการทำโบแบบนี้นะ คือแค่เสียบเข้าไปด้านหลังธรรมดาใช่ไหมแต่มาร์ทเขามีวิธีการแบบว่าต้องเสียบเข้าไปแล้วบิดบิดเนี่ยให้มันพลิกกลับด้านให้มันจะมีความแข็งแรงมากขึ้น นี่คือพี่มาร์ทเป็นคนคิดค้นทุกอย่างมานะคะ
แล้วก็เหตุผลบอกเหตุผลที่ไม่ซื้อเข็มกลัดแป้น
แล้วก็เหตุผลที่ไม่ได้ซื้อเข็มกลัดแป้นเพราะว่าเข็มกลัดแบบนี้เนี่ย1กล่องประมาณ1,000กว่าตัวราคา 130 บาท
เช็ครุ่น
แต่ว่าตอนนี้เข็มกลัดแป้นเนี่ยอยู่ที่ตัวละ1บาท ซึ่งถ้าเราจะซื้อมาแบบ 3,000 ตัวก็เท่ากับ 3,000 บาท เพราะมันเปลืองเงินเกินไปเลยต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ส่วนฟ้าก็ทำมาหากินอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยก็ได้แค่1นั่งสั่งคนอื่นว่าเอาอะไรติดอะไรเป็นคนออกแบบเหมือนออกแบบอะค่ะ2
ซึ่งกูก็ทำได้
ใช้ปืนกาว
มันเปื้อนอันนั้น
ติดปืนกาวเป็นคนติดกระดุมและนี่คือ แบบทั้ง16แบบเอ้ย18แบบที่ได้มีการคิดค้นมานะคะทุกคน นี่
สะสมครบทุกอย่าง
เออสะสมครบหรือเปล่าอ่ะ
ใครที่สามารถได้ครบไปนะคะบอกเลยว่าปังมาก
ไหนมีคนจำกัดว่าสามอันไงแล้วแต่
ใครจะได้ครบอ่ะ ไม่ได้หรือให้จำกัดให้คนสามอัน
มีการวนไงบางคนวน
ถ้าสะสมครบ 18 แบบจะเป็นยังไง
นี่เห็นไหม
สะสมครบ18แบบได้อะไรอ่ะ
ได้ ผมเยื่อพรหมจรรย์ของฟาโด ซึ่งขาดไป
โอ้โห
ไม่มี
ขาด
ถ้าได้ครบ 18แบบฟาโรห์จะด่าค่ะเพราะ
ไม่มี
ฟาโรจะด่า
ว่า
ฟาโรต้องบอกอันที่แบบเป็น rare item
rare item ของเราก็จะเป็น
ไม่บอกสิ
ไม่มีในนี้นะคะเพราะดิฉันเก็บแค่ของตัวเองหมดแล้ว
เออเพราะเราเก็บไว้หมดแล้วทำไม
นี่มีโรมี่บอกว่าสวัสดีค่ะ from Europe
มีอะไรให้ไหม
พี่ทวีบอกว่า
มีแล้วพี่ก็เดินสวน
ดูอยู่ที่เยอรมันค่ะสวัสดีกุ้งกิ้งนะครับอยู่กับใครเห็นจินพอดีเลยอยู่กับหลาย
พี่มียัง ยัง
นี่ไงของแหละ
คนอ๋อแล้วก็ส่วนพี่มิ
มีอยู่มีอยู่
มีอันไม่มีเหรอมึงอ่ะ
กตอนนี้กำลังไปซื้อเสบียงให้พวกเราที่เซเว่นเอเลฟเฟนนะครับเพราะไปพี่อาดาไปเอเลฟเฟน
อีเล เว่น
ปากมึงปากเบิร์นแหละ
พี่ฟ้าสวัสดีครับคุณเปเปอร์
ปากเบิร์นเลยอยู่ตรงเนี้ย
นอนดึกจางนั่งทำกันอยู่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เต็มเลยเนี่ยทุกหนระแหงเต็มไปด้วยโบสีดำ
อยู่ตรงเนี้ย
คือมันเหลืออีกแค่4 นาทีไม่ไปแต่
แล้วก็นี่ในถุงนี้คือถุงที่เราทำเสร็จแล้วพร้อมที่จะแจก
สงสารคนที่ไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
กูไปซื้อโทนเนอร์ของแบบว่า
นี่
COSRX เลยแบบ
เห็นไหม นี่คือเสร็จแล้ว
กูอยากจะมั่วให้ฟังอยู่
อุ้ยทาแล้วแบบว่า อีกทหาร
นี่เห็นเปล่า
กูก็เลือกเอา
น่าจะประมาณ 400-500 อันแล้ว
มึงใช้ argan oil
600 บาท
เดี๋ยวก็ทำกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครบทุกอันน่าจะได้ประมาณ 3-4 พันอันเนาะ
ไม่สวยนะ นี่ของกูไปใช้ก็ได้นะ
หลายพี่นะคะขอบคุณครับ
ใช้ได้ไหมอ่ะ
มันเป็นธรรมชาติ 100%เลยมันไม่น่าแพง
น่ารักกันทุกคนเลยแล้วพี่แม่สวยหรูสวยใจทั้ง 18แบบเลย
แต่เป็นกูเป็นคนไม่แพ้
อันนี้ทำได้
อายกได้ค่ะคืออะไรเอ่ย
ง่ายอยู่แล้ว
อันนี้ง่าย
อ๋ออยากได้หรือเปล่า
ไม่แน่หรอกบางคนก็ผัดเสียบางคนก็ไม่
สวยๆครับพี่ฟ้าเห็นพี่โอ๊ตบ้างไหมยังไม่เห็นเลยครับสวยงามตามท้องเรื่องค่ะสวัสดีพี่ฟ้าจาก
อะไรนะ
ใช่เราไม่ทาแล้ว
นิวซีแลนด์ค่ะ
มันบอ
กูจะนอน
เริ่มมีคนแบบแข่งกันเรื่อยๆนะครับว่าอยู่ตรงไหน
กว่า
ไกลไม่ไกลบ้าง
เนี่ย is about service
แม่หนูขอนอนทับหน่อยนะ
and people
Before than 50
นี่
it more than
อยากได้ค่ะพี่นู่น นี่นั่นเยอะแยะ
honey and location to manage
มากมาย ทำด้วยใจใจ งามสุด
to connect one global team across many
นี่แหละ หลายๆคนที่แบบไม่ได้มาอุ้ยดูความสิวดูความแบบ
ตอนเนี้ยแล้วก็ many day แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ย
หน้าโสม หลายๆคนที่ไม่ได้มาก็มีการแบบโอนเงินอะไรมาให้เยอะแยะมากมายมีคน inbox เข้ามาหาฟ้าเยอะมากเลยนะว่าแบบ ขอช่วยสมทบทุนได้ไหมเมื่อไหร่จะหยุด
ว่าแบบเมื่อไหร่จะ มา
เมื่อไหร่จะตอบเมื่อไหร่จะตอบ
หุบปากสักทีรำคาญ แบบเยอะมากเลยอะแต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวขอหยุดก่อนเพราะว่าถ้าสมมติทุกคนโอนเงินมาเยอะใช่ไหมคะเราต้องซื้อของเยอะพอเราซื้อของเยอะปุ๊บเราเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเอาวันทีละร้อยไปแล้วกันเอาตรงนี้ไปก่อน มีคนบอกว่าเก๋ๆเลิศๆดีต่อใจมงค่ะอยากได้จานพี่ตื่นมาให้นมลูกเดี๋ยวไปนอนต่อเดี๋ยวตอนเช้ามาดูต่อนะ
เอาออกไหม Lady Level
ขอบคุณไทยคนไทยทุกคนนะครับขอบคุณมากนะคะไม่ทราบว่าแจ้งหรือยังคะว่าแจกที่ไหน
อะไร แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์
ฟ้าน่าจะไปหลักๆ2ที่ครับก็คือที่ สถานีรถไฟหัวลำโพงกับที่ขนส่งหมอชิดเพราะรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวต่างจังหวัดที่น่าจะ
เดี๋ยวอันนี้บอกว่า go to fitness เป็น
เขาเรียกว่าไงนะ
service
ขาดเรื่องของเสื้อสีดำหรือว่าราคามันแพงมากจริงๆเลยอย่างเงี้ยเลยคิดว่าน่าจะตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่อยากให้อยากได้มากกว่าเนาะจะเป็นวันไหนเดี๋ยวรอแจ้งทีนึงเพราะว่าฟ้าอยากทำให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยไปแจกทีเดียว ไม่ใช่ว่าประมาณแค่ 400-500 อันแล้วไปแจกอย่างเงี้ยแต่แป๊บเดียวมันก็หมดไง นะจ๊ะ
ไม่ใช่
นี่คือแบบเขาเป็นจอมนางฝั่งไทย ที่ <laughs> จอมนางแห่งวังหินนะคะนี่
เยอะไปค่ะ
<laughs> ราพระวังหิน
กูเหรอ
ที่เป็นคนมา นั่งด้วยหมอนสามเหลี่ยมนะเป็นองค์แม่ นางดูเหนื่อยไหมคะแต่นางเพิ่งมาตอนตีหนึ่งเองนะคะคนเนี้ย <laughs> เพิ่งมาตอนตีหนึ่งนะคะดูหน้าเหนื่อยดูทำมานานมากนะคะ
ดูทำมานานมาก
ขอวิธีการได้ไหมพี่เผื่อทำแจกบ้าง
แกมันมีคลิปทำออกมาเยอะมากเลยนะ
จริงๆมันมีคลิปทำออกมาเยอะมากนะหรือว่าเราลองทำอ่ะเราลองทำให้ดูไหมอ่ะมา
อ่าเนี่ย
นี่
ดูกันอ่ะขั้นตอนแรก
อ่ะ
เริ่มจากอย่างนี้ก่อนทุกคน
ตัดริบบิ้นตัดริบบิ้น
เริ่มจากการตัดริบบิ้นมาก่อนให้เราเลือก ใช้นะคะริบบิ้นเนี่ยจะมีหลากหลายสีสันมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูเขียวเหลืองแสกแดงแต่ว่าใช้ได้แค่สีดำนะคะพูดทำไมวะ
พูดเออพูดทำไม
เราก็
ไม่เราก็เลยแบบมีแบบว่าเป็นดำแบบนี้
จะเอาตัวสีแต่ว่าในบรรดาริบบิ้นสีดำก็จะมีหลากหลายรูปแบบเช่น
เออเดี๋ยวช่วยฝั่งโน้น
เป็นสีดำที่เป็นแบบ ดำเป็นวาแววแบบนี้นะคะบิวอันต่อไปก็จะเป็นแบบว่ามีซีทรูพร้อมกับ
แล้วตัด
ตัวของดิ้นทองหรือว่าจะเป็นตัวของอ่ะ เป็นสีดำมันๆวาวๆแล้วมีดิ้นเงินรอบๆอันนี้ก็จะสวยเหมือนกันเพราะซื้อมาหลากหลายรูปแบบเลยทีนี้วิธีการคืออย่างแรกคุณจะมีริบบิ้นเป็นม้วนๆแบบนี้มาใช่ไหมคะคุณแกะสกอตเทปออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ ต้องสอนต้องบอกหมดเราต้องบอกหมดเดี๋ยวพี่ๆน้องๆเรา
ต้องสอนอะไรเยอะขนาดนั้นเลย
ละเอียดชิบหายอ่ะ
จะไม่เข้าใจ เราก็ได้เป็นแบบนี้ปุ๊บ
เกลียดมัน
สิ่งที่ไปจะบอกคือเราอย่าตัดตรงอันนี้พี่มาร์คเป็นคนสอนนะ
อ่ะ มันกด กลับกล้องแค่นั้นตาย
เราอย่าตัดตรง